ว้าวแต่ละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆจ้ะโอ้โหสีสวยเด่นชัดนี่โอ้โหสะดือค่ะเพื่อนๆจะสีชมพูเข้มอย่างนี้เลยดูกระดูกก็ชมพูนะคะใบก็ชมพูค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบก็จะเขียวนะคะ แต่ละแม่กุสุมาค่ะโอ้โหแตกกอเป็นพุ่มสวยมากๆเลยเพื่อนๆดูโอ้โหดูดูน้อง แทงหน่อใหม่แทงหลอดใหม่ยอดใหม่ก็เพียบกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ดู ว้าวสวยมากๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทางนี้มิ่งมงคลค่ะ สวยมาก
ว้าว ปีกินดีของแม่ก้อยค่ะ แดงทุกวันแดงเสมอทั้งใบใหญ่ สีเข้ม
ว้าวกวนอิมกระถางนี้ค่ะโอ้โหมีฮาร์ปด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้นี่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งขาวโอ้สวยมาก กวนอูค่ะเพื่อนๆว้าวไผ่ชนแผงค่ะเพื่อนๆโอ้กอน้องใหญ่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าวร่อนทองค่ะโอ้น้องสวยมากเห็นพูดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ช้างเผือกใบบัวแม่ก้อยใหญ่มาก <laughs> เลยฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีค่ะหนูปลูกบอนสีนะคะ อยากให้บอนสีนะ หัวใหญ่ๆนะคะ หัวใหญ่กันตั้งแต่ในดินนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะ สีสดสวยตลอดทั้งปี บอนสีนะคะ ใบใหญ่แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะ แทงยอด แทงหลอดใหม่อยู่ตลอด แถมยังแก้อาการนะคะ บอนสีค่ะ ใบช้ำใบจุดใบเน่านะคะ ใบด่างค่ะ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีนะคะ อยากให้บอนสีนะคะ กัดสีเลวสดสวยเข้มเต็มใบตลอดทั้งปีนะคะ
วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานเลยค่ะขี้เถ้าถ่านเลยนะคะ
ขี้เถ้าถ่านค่ะอุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัสแมกนีเซียมโพแทสเซียมนี่โพแทสเซียมสำคัญมากๆทำให้ หัวบอนสีค่ะ หัวในดินหัวใหญ่หัวยักษ์โตเร็วนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงดีนะแถมยังเร่งสีบอนสีให้สีสดสีสวยเต็มใบแบบง่ายๆนะคะขี้เถ้าถ่านนะคะ
นะคะ
ยังประกอบไปด้วยแคลเซียมและกำมะถันมีสารซิลิก้าซิลิคอนจ้าท่านไหนปลูกไม้ผลเนาะผลไม่สวยผลไม่ใหญ่นะคะใช้ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะโรยรอบๆโคนต้นเลยทำให้ไม้ผลของเพื่อนๆนะคะ
และยังค่ะ เพื่อน
ผลดกผลใหญ่โดยเฉพาะมะม่วงค่ะ ไม้ผลต่างๆรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะมะม่วงงามเมืองย่าของแม่ก้อย
ค่ะ
ลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆนี่ด้วยขี้เถ้าถ่านกันเลยนะเป็นอะไรคะแม่ก้อยนี่ก็คือน้ำอัดลมเหลือๆค่ะ ที่ลูกแม่ก้อยเนาะกินเหลือค่ะเพื่อนๆจ๋ากินเหลืออย่างนี้ ต่อไปนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ ในน้ำอัดลมหรือน้ำเป๊ปซี่นะคะ จะมีรสเป็นกรดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเหลือขนาดไหนคะแม่ก้อยดูนี่เหลือเป็นแก้วอย่างนี้เลยและอันดับต่อไปค่ะ เป็นมะนาวนะคะมะนาวนะคะ เราใช้หนึ่งลูกนะแม่ก้อยฝานมา เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นไข่หนึ่งฟองนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะผงชูรสค่ะเป็นปุ๋ยทางดินที่ทำง่ายมากๆค่ะแม่ก้อยค่ะก็คือขี้เถ้านะคะหนึ่งถ้วยอย่างนี้ค่ะแล้วเพื่อนๆก็ตำเปลือกไข่ใส่ลงไปนะคะห้าฟองสิบฟองแล้วใส่ผงชูรสลงไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ก็จะได้ปุ๋ยแห้งนะคะบำรุงทางดินให้กับน้องบอนสีบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิด เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆ เราใส่ยังไงคะแม่ก้อยขาเราจะใส่นะคะสองช้อนนะคะ ต่อหนึ่งกระถางนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ
ซาวข้าวเลยค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
เร่งการแตกใบแตกยอดนะคะ
บอนสีใบใหญ่ใบยักษ์ใบกว้างนะคะ
เร่งสีได้ด้วยค่ะน้ำซาวข้าวขี้เถ้าถ่านนะคะเพื่อนๆตักเลยค่ะ เราตักนะคะสองช้อนนะคะ ต่อน้ำนะคะหนึ่งถึงสองลิตรนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะเพื่อนมีเป็นขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำอัดลมเก่าๆนะใส่ขวดน้ำได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ น้ำสามถึงห้าลิตรนะคะถ่านค่ะหนึ่งถ้วยอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขี้เถ้าถ่านนะคะ เปรียบเป็นผงซักฟอกนะคะ หรือน้ำยาล้างจานค่ะในยุคปัจจุบันนะคะแล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะเพื่อนไม่ต้องรอให้ถึงหนึ่งคืนนะคะน้ำขี้เถ้าถ่านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะบำรุงพืชผักได้เป็นอย่างดีนะเพื่อนท่านไหนนะคะ ปลูกพริกนะคะพริกไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยพริกมีอาการใบหงิกใบงอใบเน่านะคะจะเป็นยังไงคะแม่ก้อยโอ้จะเรียบลื่นมากๆเพื่อนๆสามารถนะทำแทนอะไรคะน้ำยาถูพื้น
ดูสิคะ
น้ำยาล้างจาน น้ำยาขัดห้องน้ำได้นะคะ เนี่ยมีประโยชน์มากๆ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆให้พืชผักแข็งแรงดี ต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีนะเพื่อนที่ทำใส่ขวดนะคะ
คะ
ขวดน้ำดื่มค่ะ นี่ เราใส่ขวดน้ำดื่มก็จะได้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนี่จากคุณคุณเนาะก็จะใส่ปิ้งอย่างนี้เช่นกันเลยน้ำอัดลมเหลือๆค่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องทิ้งค่ะ ของดีประจำสวนเลยค่ะเพื่อนๆมะนาวค่ะที่เราฝานมาแล้วนะคะ บีบใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งซี่ค่ะ ใส่ไปในน้ำอัดลมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ทำให้บอนสีนะคะ ใบใหญ่ใบสวย ใบมันวาว กิ่งก้านแข็งแรงดีเลยค่ะ สูตรลับจากสวนดังเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำให้ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะใบใหญ่ใบสวยมากๆ ใบมันวาวค่ะเพื่อนๆจ๋าสีค่ะสีเร่งสีได้ด้วยค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เขย่าค่ะเพื่อนๆปลูกต้นไม้เยอะค่ะแม่ก้อยนี่มีเหลือเป็นแก้วอย่างนี้นะคะนี่ <laughs> ลูกทานไม่หมดค่ะเพื่อนๆบีบมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ผิวลงไปได้ด้วยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย
ใช้เลยค่ะ น้ำเป๊ปซี่นะคะ ที่เราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปแล้วนะคะ
น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆตักเลยค่ะ อยู่ที่ครึ่งแก้วนะคะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ ก็จะแทนน้ำยาล้างจานนะคะ แทนสารจับใบนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นสารจับใบแบบธรรมชาติค่ะของเรานะคะ จะไปยึดติดกับต้นไม้ได้นานค่ะเพื่อนๆใส่น้ำลงไปแล้วน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆสามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดหอยทากนะคะ ไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้นะคะสูตรนี้นะคะไม่ใช่แต่บำรุงกับน้องบอนสีนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะน้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลมค่ะใช้ได้ทุกสีเลยนะคะ น้ำอัดลมที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อยู่ที่ปริมาณนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ เพื่อนๆค่ะหนึ่งร้อยมลนะคะเพื่อนๆ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลง เร่งดอกเร่งผลนะคะ ระเบิดรากระเบิดสีระเบิดหัวกันแบบง่ายๆนะด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะบอนสีนะคะ ต้นไหนที่ดื้อๆนะคะ ไม่แตกหน่อใหม่ไม่แตกยอดนะคะ ไม่กัดสีสักทีนะคะช้อนนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆค่ะ สูตรลับจากสวนดังนะคะ ที่ท่านปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่ประกอบไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีบอนสีใบใหญ่ใบกว้างนะคะ กิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะ เร่งการแตกรากฝอยกันแบบง่ายๆนะคะ รากฝอยเยอะค่ะบอนสีของเราหัวในดินนะคะ จะหัวใหญ่ๆโตเร็วๆค่ะเพื่อนๆด้วยสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะ ทั้งปุ๋ยน้ำและปุ๋ยแห้งนะคะแม่ก้อยพาเพื่อนๆใช้ปุ๋ยแห้งก่อนเราใช้ยังไงคะแม่ก้อยขาเราใช้นะคะสองช้อนนะคะสองช้อนต่อหนึ่งกระถางนะคะนี่รอบๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆรอบๆขอบกระถางอย่างนี้เลยนะคะบอนสีโซมมาก ไม่แตกยอดแตกใบเลยค่ะแม่ก้อยไม่โตเลยสูตรนี้เลยนะคะ สำหรับบอนสีนะคะที่กระถางเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะเราใช้นะคะช้อนเดียวนะคะนี่ หนึ่งช้อนต่อหนึ่งกระถางเล็กเลยค่ะเร่งการแตกรอดใหม่ทำให้ใบใหม่นะคะกัดสีเร็วเต็มใบค่ะเพื่อนๆจ๋าฮกหลงค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เลยค่ะ รอบๆขอบกระถางอย่างนี้เลยนะคะ อ้าวนี่อะไรคะแม่ก้อยค่ะนี่กวนอิมนะคะกวนอิมจะต่างจากสหเดชะนะคะกวนอิมจะริ้วๆจะเยอะนะคะ โรยเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า สำหรับนะคะมะนาวค่ะเหลือๆอย่างนี้ทิ้งเหรอคะแม่ก้อยไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆยังมีเศษน้ำเหลือๆนะเพื่อนๆก็บีบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมน้ำเนี่ยจะเหลือๆอย่างนี้นี่มีมะนาวเหลือๆนะคะ จากการทำกับข้าวนะเพื่อนๆก็มาบีบใส่ ทางดินอย่างนี้ค่ะ แล้วก็วางอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าคว่ำลงอย่างนี้นะ นกกระทาค่ะเพื่อนๆจ๋าลุยเลย ว้าวอีเหนาค่ะเพื่อนๆค่ะช้อนนี้งามทั้งสวนไม่ต้องรอนาน นี่ ระเบิดรากระเบิดหัวระเบิดสีกันอย่างง่ายๆเลยค่ะ บอนสีกระถางเล็กๆใช้ยังไงคะแม่ก้อยขาหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่อย่างนี้เลยจ้ะชอบเลยนี่อะไรคะแม่ก้อยนี่สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ นี่ช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆนี่ว้าวนี่แม่ก้อยปลูกจากหัวค่ะนี่อะไรคะแม่ก้อยนี่นิวเวฟนะคะเล็กๆจะดูไม่ออกค่ะเพื่อนๆนี่ที่เพื่อนเกษตรหลายท่านนะคะส่งมาให้แม่ก้อยดูนะเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะอันนี้ยังดูไม่ออกนะคะให้เขาคลี่ใบก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็คลี่ใบปุ๊บก็จะรู้เลยล่ะว่าพันธุ์ไหนเนาะ <laughs> ว้าวนกกระทา นี่น้องแตกหน่อดีมากๆว้าวเสน่ห์จันทร์แม่ก้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่กำลังงามเลยค่ะ ไม้มงคลต่างๆค่ะอย่างอโกนิมาค่ะแม่ก้อยใช้ได้ไหมคะใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆกระถางเบอร์นี้แม่ก้อยก็ใส่หนึ่งช้อนอย่างนี้นะคะ อ๋อดูบอนสีของแม่ก้อยเพื่อนๆโอ้โหใบใหญ่ใบยักษ์ กัดสีดีเต็มใบนะคะเพื่อนๆโอ้โหดูใหญ่มากแบบอยากวัดให้เพื่อนๆดูเลยแบบว่าหนึ่งศอกของจริงเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเคล็ดลับนะคะบอนสีใบใหญ่ใบยักษ์นี่ แตกแทงหลอดใหม่อย่างสม่ำเสมอนะเพื่อนๆดูเพียบเลยนะคะ ใหญ่จริงนะทุกคนโอ้ น้องสวยมากช้างเผือกใบบัวน่ารักมากเลยค่ะแม่ก้อยขาบอนสีของหนูนะคะปลายใบหรือริมริมขอบใบค่ะมีอาการใบไม่ไหม้ค่ะแม่ก้อยขานิดนิดนึงนะคะอย่างนี้นะคะน่าจะเกิดจากเชื้อโรคเชื้อราแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะกระถางใหญ่นะคะแม่ก้อยใส่สองช้อนนะเพื่อนๆดู ที่โคนก้นกระถางเท้าหัสดีชาของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ สองช้อนเลยนะคะเพื่อนๆนี่ กระตุ้นการแทงหลอดใหม่กำจัดเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะขี้เถ้าถ่านผสมเปลือกไข่นะคะ ในเปลือกไข่มีกำมะถันนิดๆค่ะเพื่อนๆจ๋าจะเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้พืชผักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะว้าวเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะวู้ เริ่มจะเข้าหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆน้องแดงดีมากๆนี่ใช้สิ่งนี้เลยนะคะลงไปเลยค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่านถามแม่ก้อยคะทำไมบอนสีใบเหี่ยวๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะบางทีเขาหมดอายุแล้วด้วยนะคะใบล่างอ่ะถ้าใบล่างเหลืองๆนี้นะ เด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแม่ก้อยก็เด็ดทิ้งอย่างนี้เลยนะคะ หนูปลูกผักกินใบค่ะแม่ก้อยค่ะสูตรนี้ใช้ได้ไหมคะใช้ได้เช่นกันเลยค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีมือนะคะถนัดมือนะคะใช้มือเลยโรยไปที่โคนต้นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้เขียวเสียงเสียงเสียงกรอบมาก กระตุ้นการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะต้นไม้พืชผักแข็งแรงเขียวโตเร็วทันใจค่ะแตกกอเป็นพุ่มสวยเลยค่ะเพื่อนๆกุหลาบนะคะออกดอกดีค่ะนี่ใช้ได้หมดค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ใช่แต่น้องบอนสีนะเพื่อนๆโรยลงไปเลยอย่างนี้เลยค่ะเมื่อโรยขี้เถ้าถ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าสามารถราดน้ำสะอาดตามได้เลยนะคะหรือเป็นน้ำผสมน้ำซาวข้าวนะคะได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ช้างเผือกใบบัวแม่ก้อยใหญ่มาก <laughs> เลยฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ ปุ๋ยแบบฉีดพ่นนี้ใช้ยังไงคะแม่ก้อยคะเราสามารถนะคะฉีดพ่นได้ในช่วงเช้าแล้วก็เย็นๆค่ำๆได้เลยนะคะบนใบใต้ใบนะคะฉีดให้หมดเลยค่ะเคล็ดลับบำรุงบอนสีนะคะน้องชอบน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า แนะนำให้ต้องหาจานรองที่ก้นกระถางแบบนี้นะคะ แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะหนึ่งฟองมาเลยจ้าโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะฮอร์โมนไข่ใช้ยังไงคะแม่ก้อยเราใช้สัปดาห์ละครั้งนะคะ นี่เปลือกไข่ค่ะของดีจ้าเพื่อนๆโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งรากระเบิดหัวนะคะกัดสีได้อย่างรวดเร็วค่ะเพื่อนๆจ๋า เครื่องดื่มชูกำลังนะคะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะนี่ต้นไม้พืชผักจะไม่งามนะคะฟื้นฟูให้ต้นไม้นะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลสวยอีกครั้งนะคะใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะสองฝานะคะ มีมะนาวค่ะแม่ก้อยค่ะบีบใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันดับต่อไปนะคะเป็นน้ำอัดลมเหลือๆนะคะที่แม่ก้อยบีบมะนาวใส่ลงไปแล้วเนาะที่ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งแก้วอย่างนี้เลยค่ะ นี่น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปนะคะหนึ่งแก้วเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆผสมต่อน้ำนะคะยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อไปค่ะเพื่อนๆนี่น้ำซาวข้าวนะคะมีน้ำซาวข้าว อย่าทิ้งค่ะเพื่อนๆจ๋าของดีเลยใส่ลงไปเลยค่ะแก้วค่ะใช้แก้วเลยค่ะนี่แก้วนี้เลยค่ะพืชผักงามสวยทั้งสวนนะคะอโกนิมาค่ะกัดสีสวยนะนี่ทานรสเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อโกนิมาค่ะอโกนิมานี่ชอบร่มลำไรนะคะแดดแรงมากน้องไม่ชอบนะคะเพื่อนๆ บอนสีค่ะกระถางใหญ่ๆค่ะแม่ก้อยก็ใช้ขันอย่างนี้เลยค่ะเคล็ดลับนะคะกัดสีเร็วเต็มใบบอนสีใบใหญ่ใบยักษ์กิ่งก้านแข็งแรงดีแทงหลอดใหม่อย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ
ว้าวหวายหอมบูไอค่ะ หอมหอมอ่อนๆค่ะเพื่อนๆนี่จะหน้าหนาวแล้วนะ หามาปลูกกันค่ะ ฉีดพ่นเน้นไปที่ไหนคะแม่ก้อยเน้นไปที่วัสดุปลูกนะคะ เร่งรากได้ด้วยนะ ผลดกสวยนะคะ มันเงา น้ำหนักดีนะคะ ไล่โรคแมลงมารบกวนค่ะ ไล่เพลี้ยไฟไล่แดงนะคะ ไล่ขาวในพริกได้ด้วยค่ะว้าวฮกหลงค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้แบบน้องกระสีเต็มใบมากทุกคนดู ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเป็นละอองเบาๆนะคะนี่ฉีดพ่นเลยค่ะว้าวสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ บนใบใต้ใบนะคะ ทางดินนะมีหอยทากไหมฉีดพ่นไปเลยค่ะเพื่อนๆว้าวสาวน้อยปะแป้งค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะ นี่ช้างเสวตค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นี่ชายชนแผงค่ะ อ่าลูกไม้ป่าก้านดำ แดงบัววัวแดงค่ะเพื่อนๆโอ้ทางนี้ นี่เตรียมแทงหนวดใหม่แล้ว
อ้าวเพื่อนๆดูค่ะปีกกินนารีของแม่ก้อยเพื่อนๆดูสีแดงตลอดแดงเสมอเลยค่ะ ทั้งใบเล็กใบใหญ่ว้าว
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบอนสีของใครไม่งาม ต้นไม้พืชผักไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะ ไปก่อนค่ะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน